สำหรับโจทย์ข้อนี้กล่องใบหนึ่งมีปากกาสีแดงห้าด้ามเขียวสองด้ามเหลืองสามด้าม สุ่มหยิบออกมาสองด้ามความจะเป็นที่ได้ปากกาสีต่างกันเป็นเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้ถ้าจะคิดวิธีตรงก็ จะต้องทำถึงสามกรณี ก็คือหยิบได้แดงเขียว หยิบได้แดงเหลือง หยิบได้ เขียวเหลือง เอาสามกรณีนี้มาบวกกันก็จะได้ สิ่งที่โจทย์ต้องการ หารด้วย sample space sample space เนี่ย ปากกาทั้งหมดมันมีสิบด้าม เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นสิบเลือกสอง สีแดงมีห้าด้ามเลือกมาหนึ่ง สีเขียวมีสองด้ามเลือกมาหนึ่ง สีแดงมีห้าด้ามเลือกมาหนึ่ง สีเหลืองมีสามด้ามเลือกมาหนึ่ง สีเขียวมีสองด้ามเลือกมาหนึ่ง สีเหลืองมีสามด้ามเลือกมาหนึ่ง ก็คิดเลขกันออกมา นี่ก็คือคำตอบนะ สามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบห้า